บรรยากาศบ้านๆ สวัสดีจ้า บรรยากาศบ้านๆ เฮา ต้นมะรุม ต้นมะรุม หน่วยมะรุม แถวบ้านเอิ้นผักอีฮุมค่ะ ผักอีฮุมซั่น ผักอีฮุม บรรยากาศบ้านๆ มีมะม่วงหาวมะนาวโห่ ค่ะ อันนี้ต้นหมอนใหญ่ หมอนใหญ่เด้ เพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ บลูเบอร์รี่ หรืออิหยังเกาะ โอ้ เลยบ่รู้จักเอิ้นคือเพิ่น จ้ะ หน่วยดกดกเด้อล่ะ หน่วยเพิ่นน่ะ เด็กลายไว้ ป๊าด หน่วยดกดีดี เก็บกินหน่วยสุกออกสีช่ำๆ นะ หวานดีดี แซ่บแซ่บ เพีย นี่ก็ต้นหมอนใหญ่ ต้นหมอนใหญ่ บรรยากาศบ้านบ้าน บรรยากาศบ้านเฮา โอ้ย หนาม เปรี้ยว ชุ่มคอดี แดงสโนวาวเด้อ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  เด้อมาเด้อ กินผลไม้ ประจำท้องถิ่นเฮา อมเปรี้ยวอมหวาน อมเปรี้ยวอมหวาน นี่ถ้าเป็นหน่วยแห้งส้มคักเลย มะม่วงหาวมะนาวโหน ต้นมะรุม ต้นแคป่า มะรุม มะรุม โอ้ย สูงคักหลาย บ่งามดอกค่ะ หน้าแล้ง ขามเทศนี่ก็ใหญ่เลยดี ใหญ่หลายก็สิได้ฟันลงหั่นเด้อล่ะนี่ ใหญ่คักโพด บ่ทันพอ 2-3 ปีเลย โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่ บ่ทันได้เต็ม 2 ปีดีเด้อเนี่ยค่ะ ขามเทศเนี่ย มีเจ้าความมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ โอ้ บ่ได้ห่อไว้ สิได้เอาถุงพลาสติกมาห่อไว้เด้อเนี่ย โอ้ ดอกบานชื่นนี่ก็เกิดอยู่ทั่วไป นี่ดอกดาวกระจาย เอิ้นดอกดาวกระจายเพิ่น ฝรั่งกอไผ่ กิมซุง เอ้ย ใหญ่ไวไวกอไผ่ก็ได้ ต้นกล้วยก็สูงละฟ้า นี่บักเขือพวง พาเลาะฮั้วเลาะสวนไปซั่นล่ะค่ะ ลมหนาวมาแล้ว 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 ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อีกค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ